เดี๋ยวนะ โอเคครับผมตอนนี้เรามาตัดสินด้วยการดวลจุดโทษนะครับ บ้านเหล่ายิงก่อนนะฮะ เสมอกันในเวลา 1-1 พร้อม ปี๊ด โอเค 1-0 ครับบ้านเหล่านำนะเอาแล้วต่อไปครับ หนองเล็งทราย
เดี๋ยวเลย ไหว เล่นเหมือนที่เล่นที่โรงเรียน
หนองเล็งทรายครับ
เล่นเหมือนที่เล่นที่โรงเรียน
3 คนนะครับพร้อม
นอกเส้น
ยืนบนเส้นครับยืนบนเส้น พร้อมนะผู้รักษาประตูพร้อม ปี๊ด เอาละครับ1 เท่ากัน ต่อไปบ้านเราครับคนที่2พร้อม ปี๊ด โอ้โห 2-1 ครับยังไม่มีใครพลาดครับหนองเล็งทราย
ไม่ไหวนะ
นั่ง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 ให้กำลังใจเพื่อนพร้อม ปี๊ด
เฮียนว้า
โอ้โห ไม่พลาดเหมือนกันครับเอาละครับต่อไปครับคนที่3ครับ บ้านเรากับหนองเล็งทราย
เอาดีๆต้องลุกนะ
พร้อม
ห้ามเลยขานะ
ปี๊ด โอ้โหชนเสาเข้าครับแม่3 คนครับมาดูครับคนสุดท้าย
เย้ เย้
หนองเล็งทราย โก้พร้อม
พี่ตะบน
ปี๊ด
บนหรือลุ่มก็ได้
โอ้ย โอเคครับขอบคุณครับจับมือหน่อยจับมือหน่อยโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ น้องเล็งทรายเราแพ้ไม่เป็นไรโอเค <laughs> เดี๋ยวเอาไว้แมตช์หน้าครับ โอเคเจอกันคลิปหน้า
โคตรจะถอดหนึ่งไหม
<laughs>